บ้านโพนสว่าง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ในหุบเขา มีตำนานเล่าว่า กลางป่านั้น เคยมีคนทรงครูแดง ผู้ใช้พลังวิชาอาคมผิดทาง จนถูกสาปให้กลายเป็นปอบ และมีดวงตาแดงก่ำเหมือนเลือดเดือด ชื่อของเขาคือคำแดง คำแดงคือใคร คำแดงเคยเป็นหมอธรรมที่เก่งที่สุดในป่าเขา เป็นศิษย์หลวงพ่อผู้เชี่ยวชาญด้านการผนึกผี เขามีพรสวรรค์ทางวิชา แต่หัวใจร้อนวิชา อยากเหนือกว่าคนอื่น อยากมีฤทธิ์มีพลัง จนวันหนึ่ง เขาไปเปิดตำราเก่าแก่ที่ห้ามผู้ใดแตะต้อง เป็นตำราเรียกครูแดง ครูผีผู้กระหายเลือดและวิญญาณ หลวงพ่อเคยเตือนเขาว่า อยากเก่งเร็ว จะพานตกต่ำเป็นผีไม่มีวันกลับ แต่คำแดงไม่เชื่อ เขาทำพิธีในคืนเดือนดับ ขูดเลือดตัวเองหยอดลงบนยัน เรียกวิญญาณครูแดงให้สถิตในตัว และตั้งแต่นั้น ร่างกายเขาก็เปลี่ยนไปช้าๆ ดวงตาแดง ลมหายใจร้อน เสียงหัวเราะต่ำเหมือนสัตว์ และหิว หิววิญญาณมนุษย์ยิ่งกว่าหายใจ คืนแรกที่เขาออกล่า ชาวบ้านได้ยินเสียงคล้ายมนุษย์ปีนป่า แคกแคกแคกศพแรกเกิดขึ้นในคืนนั้น ศพที่ไร้หัวใจ และมีรอยเล็บยาวลึกจนเห็นกระดูก ทุกคนรู้ทันทีว่าคำแดงได้กลายเป็นปอบเต็มตัวแล้ว ชาวบ้านหวาดผวา สัตว์เลี้ยงตายประหลาดทุกคืน หมาเห่าใส่ความมืดไม่หยุด ต้นไม้บางต้นมีรอยข่วนสูงเกือบสองเมตร เหมือนสัตว์ปีนขึ้นไปคอยดักเหยื่อคำแดงเริ่มล่าแบบเลือกเป้าหมาย เขาไม่ล่าใครสุ่มสี่สุ่มห้า แต่เลือกคนที่สนใจวิชา เด็กหนุ่มที่อยากเป็นหมอธรรม คนที่ชอบลองของ หรือใครก็ตามที่อยากเก่งแบบลัดขั้น เพราะคำแดงเชื่อว่า กินวิญญาณคนร้อนวิชาจะทำให้ตนอาคมแข็งแกร่งขึ้น คืนหนึ่ง มีเด็กหนุ่มชื่ออ้ายก้องหายตัวไป เหลือเพียงเส้นผมกำอยู่ในมือ และดวงตาที่หลุดกลิ้งอยู่หน้าวัด ชาวบ้านเชื่อว่าคำแดงกำลังอิ่มวิชา และกำลังจะเก่งขึ้นอีกขั้น หลวงปู่ลุนปรากฏตัว หลวงปู่ลุน อาจารย์ใหญ่ในป่าเหนือ ได้เดินทางมาถึงบ้านโพนสว่าง พร้อมลูกศิษย์สายวิชาสามคน ท่านกล่าวว่า คำแดงมิใช่ปอบธรรมดา มันมีครูผี และมันกำลังหาตัวแทน หากปล่อยไว้ มันจะไม่ใช่แค่กินคน แต่มันจะสร้างปอบรุ่นใหม่ทั้งป่า หลวงปู่ลุนเริ่มทำพิธีตรวจรอยวิญญาณ พบว่าอาคมของคำแดงกัดต้นไม้จุดเน่า พื้นดินบางจุดมีรอยเท้าไหม้ และกลิ่นเลือดโชยไปทั่วบริเวณธารน้ำ ค่ำคืนแห่งความกลัว เวลาตีสามขณะทุกคนเฝ้าศาลากลาง เสียงบางอย่างปีนกำแพง เล็บขูดกับไม้ยาวเป็นเมตร แครก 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 จากนั้นก็มีเสียงกระซิบเบาๆ ขอวิชาหน่อย ขอหัวใจเจ้าหน่อย หลวงปู่ลุนรู้ทันทีว่าคำแดงมาถึงหน้าศาลาแล้ว เงาสีดำตัวใหญ่ ขาชี้ผิดรูป ตาแดงเดือด แล้วฟันยาวเหมือนคมมีด มันร้องก้องทั้งป่า กูหิววิชา ให้วิชากู จากนั้นมันกระโจนเข้าใส่ประตูศาลา เสียงดังสนั่นป่าทั้งป่า ชาวบ้านหวาดผวา ศิษย์ทั้งสามถอยหลัง เหลือแต่หลวงปู่ลุนที่ยังนั่งนิ่ง เขาตะโกนว่า มึงร้อนวิชามากใช่ไหมคำแดง งั้นมึงมารับผลแห่งความโลภสักที แสงจากตะกรุดในมือหลวงปู่สว่างขึ้น เตรียมศึกครั้งที่ใหญ่ที่สุดในป่าโพนสว่าง คืนเพ็ญมาถึง เป็นคืนที่ปอบมีพลังสูงสุด แต่ก็เป็นคืนเดียวที่สามารถผนึกมันได้ หลวงปู่ลุนตั้งพิธีกลางลานวัด ด้วยเทียนดำแปดเล่ม มีดครู ตะกรุดโลหิต และบาตรน้ำมนต์ล้างวิญญาณ เขากำชับทุกคนว่า คืนนี้ห้ามวิ่ง ห้ามร้อง เพราะเสียงเจ้าจะดึงวิญญาณให้มันกินได้ง่ายขึ้น คำแดงมาถึงพิธี ลมเปลี่ยนทิศ ฟ้าสีแดง เสียงกรีดร้องของสัตว์ป่าดังก้อง แล้วคำแดงก็โผล่ออกมาจากแนวไม้สูง มันวิ่งสี่ขา ร่างบิดงอ ลิ้นยาวกว่าสุนัขป่า ตาแดงเหมือนไฟนรก มันคำรามว่า กูหิววิชา ให้วิชากู จากนั้นมันกระโจนเข้าใส่หลวงปู่ด้วยความเร็วเหนือมนุษย์ แต่หลวงปู่ลุนใช้มีดครูฟันกลางอากาศ เกิดเสียงเหมือนฟ้าผ่า เปรี้ยงอ้อง เงาดำแตกกระจาย ความมืดคล้ำคลุ้งเหมือนหมึกในน้ำ การต่อสู้ที่ท้องฟ้ายังสั่นสะเทือน
คำแดงกระโจนเข้า หลวงปู่ตั้งคาถาผนึก ศิษย์ทั้งสามสวดจับจังหวะ ลมหมุนเป็นวง เสียงแหลมของปอบดังเหมือนกำลังแตกเป็นเสียงเสียง คำแดงตะโกนอย่างบ้าคลั่ง มึงเคยบอกว่ากูเก่ง มึงเคยสอนกู ทำไมมึงต้องหยุดกู หลวงปู่ตอบเสียงดัง มึงเลือกความโลภเหนือความดี วิชามีไว้ช่วยคน ไม่ใช่กินคน ทันใดนั้น หลวงปู่ใช้มีดครูปักลงตรงกลางคอของคำแดง พร้อมตะโกนคาถาผนึกสุดท้าย นะมะพะทะ วิญญาณร้ายจงสลาย คำแดงกรีดร้องสุดเสียง ร่างมันแตกเป็นเถ้าดำ ค่อยๆลอยขึ้นสู่ฟ้า ก่อนจางหายไปในลมคืนเพ็ญ ฉากปิดเรื่อง หลวงปู่ลุนมองเถ้าเทาลอยขึ้นฟ้า และพูดว่า คำแดง ขอให้เจ้าพ้นจากไฟแห่งความร้อนวิชา ไปเกิดในภพหน้าอย่างสงบ ชาวบ้านร้องไห้ดีใจที่พ้นภัย ป่าโพนสว่างกลับคืนสู่ความเงียบสงบ แต่ทุกคืนเดือนดับ บางคนยังได้ยินเสียงกระซิบลอยมาตามลมว่า อยากได้วิชาไหม มึงให้หัวใจกูมา